โรคติดเชื้อที่น่าเป็นห่วงที่สุดณตอนนี้คืออะไรครับ
คือตอนนี้อะค่ะก็ยังกังวลเรื่องไข้หวัดใหญ่แล้วก็ตัว RSV เนาะซึ่งก็เป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นค่อนข้างเยอะเนาะไข้หวัดใหญ่น่ากลัวเพราะว่า1คือไม่ค่อยจะมียาจะใช้ละเริ่มขาดแคลนนะคะแล้วก็
อ่าฮะ ครับ หึจริงเหรอฮะ
คนเนี่ยติดค่อนข้างง่ายมากโดยเฉพาะเด็กเล็กปกติเราก็จะแค่ไอจามเนาะอันนี้มันติดมากไปกว่านั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนปุ๊บสามารถป้องกันได้100%ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ค่ะมีวัคซีนหลายตัวที่ป้องกันได้เกือบ100%แต่สำหรับไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันสามารถแบบพลิก
ครับ
ตัวพันธุกรรมของมันให้เป็นตัวที่วัคซีนปีนั้นไม่ครอบคลุมได้
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ป้องกันได้ไม่ดีแต่ป้องกันที่จะเป็นรุนแรงได้ดีค่ะพยายามล้างมือให้น้องล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็สอนเด็กให้ไม่สัมผัสบริเวณหน้าหรือจมูกนะคะเพราะว่าเราสัมผัสพื้นผิวแล้วมาสัมผัสได้แล้วก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวได้ค่อนข้างบ่อย
ครับ อืม ครับ
ที่สำคัญคือใครไม่สบายควรจะอยู่บ้าน